ไปดูข่าวที่นครปฐมนะคะ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งมอบไม้จันหอมให้กับกระทรวงวัฒนธรรม ณ สำนักช่างสิบหมู่ จังหวัดนครปฐม ในการจัดสร้างพระโกศจันทน์และพระหีบจันทน์เพื่อใช้ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ 25 ธันวาคม 2568 เวลา 19:09 น.ที่สำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม นายสุชาติชมกลิ่น รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานในพิธีส่งมอบไม้จันหอม ให้กับกระทรวงวัฒนธรรม เพื่อใช้ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยนางสาวซาบีดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานรับมอบ พร้อมด้วยปลัดกระทรวงวัฒนธรรม อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช อธิบดีกรมศิลปากร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆ และประชาชนร่วมพิธีครั้งนี้นายสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวว่า กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ได้มีโอกาสดูแลรักษาไม้จันหอมอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ซึ่งเป็นพุทธบูชาและเป็นส่วนสำคัญยิ่งในพระราชพิธีอันทรงเกียรติ ไม้จันหอมที่ส่งมอบได้ทำพิธีบวงสรวง ตัดและแปรรูปจากอุทยานแห่งชาติกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยความร่วมมือของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงวัฒนธรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภาคประชาชนจิตอาสาจำนวน 20 ต้น เป็นไม้จันหอมแปรรูป ไม้ท่อนจำนวน 130 ท่อน และไม้จันหอมแปรรูปไม้แผ่นจำนวน 1,000 แผ่น รวมปริมาตร 4.48 ลูกบาศก์เมตร ไม้ที่ส่งมอบเป็นไม้มงคลชั้นสูง มีลักษณะและคุณภาพที่เหมาะสม มีกลิ่นหอมและเนื้อไม้ละเอียด ตามที่สำนักช่างสิบหมู่ต้องนำไปใช้ในการจัดสร้างพระโกศจันทน์และพระหีบจันทน์ตามโบราณราชประเพณี ทางด้านของนางสาวซาบีดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่า คนไทยทุกคนต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และพร้อมที่จะแสดงความจงรักภักดีด้วยหัวใจ ทำให้การตัดไม้จันหอมและการเคลื่อนย้ายมายังสำนักช่างสิบหมู่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยหลังจากนี้กรมศิลปากรจะนำไม้จันหอมแปรรูปดังกล่าวไปจัดทำพระโกศจันทร์และพระหีบจันทร์รวมถึงส่วนประกอบอื่นๆซึ่งอยู่ระหว่างการขยายแบบทั้งนี้ในการดำเนินการต้องอาศัยช่างหลายประเภทได้แก่ช่างโลหะดำเนินการจัดสร้างโครงโลหะช่างไม้ประณีตแปรรูปไม้จันทร์เป็นรูปลักษณะต่างๆเพื่อใช้ฉลุลวดลายช่างโกรกฉลุโกรกและฉลุลายตามแบบช่างประดับลายนำดอกลาลายที่สำเร็จแล้วมาประดับกับโครงพระโกศซึ่งแต่ละขั้นตอนต้องใช้ความละเอียดรอบคอบประณีตและพิถีพิถันคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายน 2569 พร้อมกันนี้จะได้บันทึกองค์ความรู้เกี่ยวกับการจัดสร้างพระโกศจันทร์และพระหีบจันทร์ตั้งแต่การจัดหาต้นจันหอมพิธีบวงสรวงพิธีการตัดต้นจันหอมขั้นตอนการจัดสร้างโดยละเอียดเพื่อเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของชาติไทยและสืบทอดองค์ความรู้สู่ช่างรุ่นต่อไปปณิทัศน์มามีสุขปณิดามามีสุขเปมิกามามีสุขผู้สื่อข่าว News24 สถานีประชาชนประจำจังหวัดนครปฐมภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน